ตอนที่ 560 ยังคงเหมือนเดิมแผนกประสบความสำเร็จ หลังจากที่เหล่า Feather Monster แวมไพร์และบาออกจากเมืองหลวงของ Ultimate Evil แล้ววินเซนต์ก็พาเบนสันและกายาไปที่คฤหาสน์ของสตาร์เรส คฤหาสน์สตาร์เคยเป็นที่อยู่อาศัยเดิมของวินเซนต์ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในเมืองหลวงของ Ultimate Evil ดังนั้นวินเซนต์จึงคุ้นเคยกับเส้นทางเป็นอย่างดี แม้ว่าเผ่าพันธุ์ Evil Spirit จะเป็นหนึ่งในห้าเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงของ Ultimate Evil แต่วินเซนต์วางแผนที่จะไปเยี่ยมพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย เนื่องจากอดอลฟัสได้รับอำนาจในการแก้ไขอย่างแท้จริงจากวินเซนต์ ดังนั้นเขาจึงมีอำนาจในการแก้ไข อาดอนฟุสเป็นเพียงคนเดียวในเมืองหลวงของ Ultimate Evil ที่มีอำนาจในการดัดแปลงดังนั้นออโดฟัสและวิญญาณชั่วร้ายจึงหวาดกลัวอยู่เสมอ เมื่อพวกเขาถูกเฝ้าดูและสงสัยโดยจอมมารขั้นสูงสุดอยู่ตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกปราบปราม นับตั้งแต่ที่พวกเขาพบกันในการแข่งขันเอลฟ์ความเกลียดชังของอดอลฟัสที่มีต่อวินเซนต์ก็ปรากฏชัดแจ้ง ดังนั้นวินเซนต์จึงวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่เกลียดเขามากที่สุดในท้ายที่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อวินเซนต์มาถึงคฤหาสน์สตาร์เขาเห็นมันเฟรดผู้นำของสตาร์เรสและอาดอนฟุสผู้นำของ Evil Spirit Race ยืนเคียงข้างกันราวกับว่าพวกเขารอคอยการมาถึงของเขามาเป็นเวลานาน ออโดฟัสก้าวไปข้างหน้าทันทีและถามเสียงดังเมื่อเห็นวินเซนต์ว่าวินเซนต์เราเดาไว้แล้วว่าเจ้าจะต้องมา หากคุณมีสิ่งที่จะพูดเพียงแค่พูดมัน ในเวลาเดียวกันเราต้องการทราบว่าเหตุใดเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามจึงออกจากเมืองหลวงของ Ultimate Evil วินเซนต์มองไปรอบๆอย่างระมัดระวังเขาเห็นว่าไม่มีใครอยู่รอบๆนอกจากแมนเฟรดและอดอลฟัสดังนั้นเขาจึงก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญอย่างสบายๆและยืนอยู่ตรงหน้าอดอลฟัสและแมนเฟรด วินเซนต์กล่าวว่าจริงๆแล้ววันนี้ฉันมาหาคุณสองคนเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าเมืองหลวงของ Ultimate Evil กำลังจะถูกทำลายฉันหวังว่าคุณจะไม่เข้าไปพัวพันและขอให้คุณออกไปโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เผ่าพันธุ์ของคุณอยู่รอดต่อไป ออโดฟัสมองไปที่วินเซนต์อย่างเงียบๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ แมนเฟรดตอบอย่างสงบตามปกติ ปีศาจสองตัวที่อยู่ข้างหลังคุณเป็นชิปต่อรองของคุณที่จะโน้มน้าวคนอื่นใช่ไหม แต่เราไม่เชื่อว่าจะมีปีศาจตัวที่สี่อยู่ในเมืองหลวงแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุด ด้วยพวกคุณเพียงไม่กี่คนที่ต่อสู้กับ Ultimate Evil Lord วันนี้คุณจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน วินเซนต์ตอบอย่างใจเย็น เป็นเช่นนั้นเหรอ อย่างไรก็ตามฉันไม่รู้สึกว่าเราอ่อนแอ ยิ่งกว่านั้นเป้าหมายของเผ่าพันธุ์อสูรในวันนี้คือเจ้าแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุด ไม่จำเป็นต้องเสียกำลังของเราเพื่อคุณ คุณไม่คู่ควรเลย แมนเฟรดหัวเราะเยาะเมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นและพูดว่า นั่นไม่ขึ้นอยู่กับคุณ วันนี้สตาร์เรสและ Evil Spirit Race ร่วมมือกันออโดฟัสกับฉันจะควบคุมปีศาจทั้งสองนั้นไว้ ชนชั้นสูงของเผ่าพันธุ์ของเราที่ซ่อนตัวอยู่ในบริเวณโดยรอบจะจัดการกับคุณโดยเฉพาะ หากมีปีศาจอีกมากมายซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงของ Ultimate Evil พวกมันจะต้องแสดงตัวเพื่อช่วยคุณ หากปีศาจไม่ปรากฏตัวพวกเจ้าทั้งสามถูกกำหนดให้ตายที่นี่ เมื่อวินเซนต์ได้ยินสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยและพูดว่า อะไรนะวันนี้คุณตั้งใจที่จะอยู่และตายกับ Ultimate Evil Lord หรือเปล่า มันเฟรดยิ้มอย่างภาคภูมิใจและพูดว่า นับตั้งแต่คุณแปรพักตร์ไปยัง Ultimate Evil Lord Ultimate Evil Lord ได้มอบธุรกิจทั้งหมดของเขาให้กับ Star Race เพื่อจัดการยิ่งไปกว่านั้นขอบเขตอิทธิพลของ Star Race ของเรานั้นกว้างใหญ่มากและเราไม่กลัวการรุกรานของเผ่าพันธุ์ปีศาจ คุณคิดว่าคำพูดของคุณเพียงไม่กี่คำ การแข่งขัน Star Race ของเราจะยอมแพ้ต่อพันธมิตรที่ทรงพลังเช่น Ultimate Evil Lord หรือไม่ วินเซนต์พูดด้วยความตระหนักรู้ทันทีว่า ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์มากที่สุดหลังจากที่ฉันจากไป เนื่องจากเราไม่สามารถตกลงกันได้ในวันนี้ เรามาทำกันดีกว่า ให้ฉันดูว่าคุณมีผู้ชายกี่คนที่รออยู่ แมนเฟรดไม่ลังเลเลยและตะโกนว่า ทำเลย หน้าต่างและประตูของคฤหาสน์ของสตาร์เรสพังทลายลงร่างคล้ายดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้าและล้อมรอบวินเซนต์และปีศาจทั้งสองในทันที เมื่อเห็นสิ่งนี้วินเซนต์ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เขาเหลือบมองดูอดอลฟัสโดยไม่รู้ตัวซึ่งยังไม่ได้ออกคำสั่ง หากวิญญาณชั่วร้ายเข้าร่วมกับสตาร์เรสจริงๆ วินเซนต์ที่ไม่มีกำลังเสริมก็รู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์แบบไหน แม้ว่าไกอาและเบนสันจะแข็งแกร่งกว่า แต่พวกเขาไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งสูงสุดของตนได้ เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะเอาชนะอาดอนฟุสและมันเฟรดได้ในระยะเวลาอันสั้น เมื่อถึงเวลานั้นวินเซนต์จะต้องเผชิญหน้ากับสมาชิกชั้นยอดของ Evil Spirit Race และ Star Race ผลลัพธ์มันคงจะเลวร้ายมาก อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรเกิดขึ้นออโดฟัสซึ่งไม่พอใจวินเซนต์อย่างยิ่งไม่ได้พูดเป็นเวลานาน แมนเฟรดที่ยืนอยู่ข้างวินเซนต์อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อย จู่ๆวินเซนต์ก็หัวเราะออกมาทันทีหลังจากนั้นแสงสีแดงก็กระพริบและเข้าสู่ร่างของวินเซนต์จากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นร่างลวงตาก็ค่อยๆลอยออกมาจากร่างของวินเซนต์มันคือจัสตินที่รีบกลับมาจากฐานของเผ่าพันธุ์แวมไพร์ จัสตินมองดูแมนเฟรดด้วยความมั่นใจและพูดกับวินเซนต์อย่างเด็ดเดี่ยวว่าให้ไกอาและเบนสันหยุดพวกเขาทั้งสองคน ฉันจะร่วมมือกับคุณเพื่อกำจัดสมาชิกคนอื่นๆของสตาร์เรสและ Evil Spirit Race มาจบเรื่องนี้กันเร็วๆนี้ ในบรรดา5เผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ในเมืองหลวงของ Ultimate Evil มีเพียงความแข็งแกร่งของแวมไพร์เท่านั้นที่สามารถเทียบได้กับสตาร์เรสความแข็งแกร่งของจัสตินก็ทัดเทียมกับแมนเฟรดเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับความแข็งแกร่งขององค์การแข่งขันดวงดาว ตามที่เขาแนะนำให้วินเซนต์เคลื่อนไหว เขาต้องมีความมั่นใจอย่างแน่นอน แมนเฟรดเห็นคู่ต่อสู้เก่าของเขา และสีหน้าของเขาก็ดุร้ายทันทีเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มว่า จัสตินฉันไม่เคยคาดหวังว่าหลังจากที่คุณเสียชีวิตครั้งหนึ่ง คุณจะกลายเป็นคนไม่เคารพมากจริงๆ คุณเปลี่ยนความจงรักภักดีและทำงานให้กับวินเซนต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เนื่องจากวันนี้คุณดื้อมากฉันจึงปล่อยให้คุณตายได้อีกครั้งเท่านั้น สตาร์เรสโจมตี ขณะที่มันเฟรดออกคำสั่งนักรบสตาร์เรสที่อยู่รอบๆพวกเขาก็รีบรุดไปข้างหน้าทันที พร้อมที่จะโจมตีวินเซนต์และคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามวินเซนต์ไม่ฟังคำแนะนำของจัสตินที่จะปล่อยให้กาย่าและเบนสันจัดการกับมันเฟรดและอาดอนฟุสแต่เขาควบคุมปีศาจทั้งสองให้หันหลังกลับและเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตสตาร์เรส มนต์ดำของเบนสันและพลังของกาย่าทำลายสมาชิกของสตาร์เรสทันทีมีแนวโน้มว่าพวกเขาทั้งหมดจะตายด้วยน้ำมือของปีศาจระดับ 82 ตัว ในอีกด้านหนึ่งจัสตินซึ่งความแข็งแกร่งไม่ได้ถึงจุดสูงสุดอีกต่อไป และวินเซนต์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเลเวล 50 เท่านั้นกำลังเผชิญหน้ากับแมนเฟรดสิ่งมีชีวิตเลเวล 75 และอดอลฟัสซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเลเวล 60 นอกจากนั้นออโดฟัสยังมีอำนาจในการแก้ไขอีกด้วย จัสตินมองวินเซนต์อย่างประหม่าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงจัดการเรื่องนี้ พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะชนะการต่อสู้แบบ2 ต่อ 2 แมนเฟรดและวินเซนต์อ้าปากพร้อมกันและถามในสิ่งเดียวกันว่าอดอลฟัสคุณกำลังรออะไรอยู่ ในที่สุดอดอลฟัสก็เคลื่อนไหวเขายกแขนที่เหมือนซอมบี้ขึ้นแล้วแทงที่หลังของมันเฟรดทำให้หัวใจของเขาแตกสลายทันที อาดอนฟุสค่อยๆดึงแขนของเขาออกและพูดอย่างเย็นชากับมันเฟรดซึ่งค่อยๆสูญเสียพลังชีวิตไป ฉันขอโทษเผ่าพันธุ์ดวงดาวมีเหตุผลที่จะไม่ทรยศต่อ Ultimate Evil Lord แต่วิญญาณชั่วร้ายไม่ทรยศ ตอนที่ 561 ทิ้งความแค้นไว้ข้างๆและกล่าวคำอำลา ขณะที่มันเฟรดตายการแข่งขันสตาร์เรสก็เสียเปรียบในสนามรบทันที ภายใต้ความพยายามร่วมกันของกาย่าและเบนสันสมาชิกทุกคนของสตาร์เรสถูกกำจัดออกไปในทันทีไม่เหลือแม้แต่คนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ อาดอนฟุสซึ่งซุ่มโจมตีมันเฟรดได้สำเร็จได้สะบัดเลือดที่มือของเขาออกเขายืนเงียบๆณจุดนั้นและมองไปที่วินเซนต์โดยไม่พูดอะไรสักคำ จัสตินมองที่วินเซนต์อย่างว่างเปล่า จากนั้นก็มองที่อดอลฟัสดูเหมือนเขาสับสนกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด จัสตินถามด้วยสีหน้างุนงง เกิดอะไรขึ้น คุณสองคนตกลงกันเมื่อไหร่ วินเซนต์หันไปมองกาย่าและเบนสันที่อยู่ข้างหลังเขาเขาสั่งด้วยเสียงต่ำ ทำความสะอาดสนามรบและรวบรวมสิ่งของทั้งหมดที่สามารถใช้ได้ จากนั้นไปที่สตาร์พลาซ่าและล้างทรัพย์สินทั้งหมดของสตาร์เรส ใช่ ปีศาจทั้งสองก็ตอบ กาย่าและเบนสันพยักหน้าและเริ่มเดินไปตามถนนพวกเขามองผ่านวงแหวนจัดเก็บบนศพ จากนั้นวินเซนต์ก็หันไปมองอดอลฟัส ยิ้มแล้วพูดว่า เมื่อฉันพบว่าไม่มีวิญญาณชั่วร้ายอยู่รอบๆฉันเดาได้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ เมื่อนั้นฉันจำได้ว่าคุณมีอำนาจในการแก้ไขแล้ว แม้ว่าคุณจะออกจากเมืองหลวงของ Ultimate Evil วิญญาณชั่วร้ายก็จะพัฒนาและเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งเหนือกว่า Feather Monster และบาการอยู่ในเมืองหลวงของ Ultimate Evil จะไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณเลยดังนั้นฉันเชื่อว่าคุณต้องมาที่นี่เพื่อช่วยฉัน จัสตินพยักหน้ารับรู้ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าทำไมวินเซนต์ถึงมีปฏิกิริยาเช่นนั้นก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามออโดฟัสก็เยาะเย้ยและส่ายหัวเขาพูดว่าถ้าจัสตินไม่ปรากฏตัวทันเวลาตอนนี้ ฉันคงจะช่วยแมนเฟรดฆ่าคุณก่อนถ้าอย่างนั้นฉันจะนำวิญญาณชั่วร้ายของฉันและออกจากเมืองหลวงของ Ultimate Evil จัสตินถอยหลังหนึ่งก้าวเขาแสร้งทำเป็นสบายๆและพูดว่ามันไม่สำคัญคุณยังแสร้งทำเป็นว่าฉันไม่มีตัวตนอยู่ตอนนี้ก็ได้ ถ้าเธอสองคนทะเลาะกันฉันสัญญาจะไม่ยุ่ง แต่อย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณแม้ว่าวินเซนต์จะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเลเวล 50 แต่สุดท้ายคุณอาจไม่ใช่คนที่รอดชีวิตได้ อาดอนฟุสถอนหายใจด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่เต็มใจและพูดช้าๆว่า ถ้าเป็นในอดีตฉันคงไม่เชื่อว่าอดีตผู้นำแวมไพร์เรสจะเต็มใจถูกใช้โดยคุณฉันเชื่อว่าแม้ในสถานการณ์ตัวต่อตัวตอนนี้ คุณก็ยังเอาชนะฉันได้ตอนนี้คุณมีสองทางเลือกไม่ว่าคุณจะใช้โอกาสนี้ฆ่าฉันและหลีกเลี่ยงภัยคุกคามครั้งใหญ่ในอนาคต หรือคุณจะปล่อยฉันไปอย่างไรก็ตามฉันสัญญาว่าฉันจะแก้แค้นคุณอีกครั้ง วินเซนต์ย้ายออกไปอย่างไม่เห็นด้วยและพูดเบาๆ คุณออกไปได้แล้ว ไม่มีความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งระหว่างคุณและฉัน ยิ่งกว่านั้นคุณเป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับประโยชน์จากฉันอย่างแท้จริง ฉันหวังว่าคุณจะคิดถึงผลประโยชน์ที่ฉันมอบให้คุณในอนาคตอีกครั้ง ออโดฟัสไม่ได้พูดอะไรอีกเขาเดินผ่านวินเซนต์และเดินตรงไปยังหลุมดำ ขณะที่กองทหารทั้งหมดที่เฝ้าหลุมดำจากไปพร้อมกับมาคัส หลุมดำก็เหมือนกับประตูที่เปิดอยู่ ออโดฟัสได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว วิญญาณชั่วร้ายต่างรอคอยการมาถึงของเขาที่หลุมดำ เมื่ออดอลฟัสมาถึงก็สามารถออกไปได้ทันที วินเซนต์ไม่แปลกใจกับการตัดสินใจของอดอลฟัส เหตุผลที่เขาเลือกร่วมมือกับอดอลฟัสก็คือเขาฉลาดกว่าเคเกอร์ไรและมาคัส เมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกคนฉลาดมักจะตัดสินใจได้เปรียบกว่า จัสตินมองไปที่เมืองหลวงของ Ultimate Evil ซึ่งดูว่างเปล่ากว่าเขาถามวินเซนต์ว่า ตอนนี้เผ่าพันธุ์หลักทั้งห้าไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว เราควรทำอย่างไรต่อไป วินเซนต์ส่ายหัวเล็กน้อยและพูดเบาๆ อันที่จริงนอกเหนือจากเผ่าพันธุ์แวมไพร์แล้ว เผ่าพันธุ์อื่นๆทั้งหมดล้วนถูกฉันหลอก เพราะผู้ที่ได้เปรียบเสมอคือสุดยอดจอมมาร แต่ฉันไม่เชื่อว่ากาเจโรจะตายในเมืองหลวงของ Ultimate Evil แบบนั้นบางทีเขาอาจจะมีไพ่ตายที่ยังไม่ได้ใช้ฉันก็เลยอยากจะอยู่ดูการต่อสู้ต่อไป ไม่ว่าใครจะรอดในวันนี้ฉันสามารถรวบรวมข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อต่อสู้กับผู้ชนะได้ จัสตินพยักหน้าแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นเราจะดูจากอุโมงค์อวกาศกันดีไหม ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าอำนาจการปรับเปลี่ยนนั้นดีสำหรับการสอดแนม วินเซนต์ยิ้มเบาๆและเปิดประตูอวกาศทันทีเขาพาจัสตินเข้าไปในอุโมงค์อวกาศด้วยกัน พวกเขาเดินไปจนถึงศูนย์กลางขององค์การต่อสู้ระหว่างกาเจโรและจอมปีศาจขั้นสูงสุด ในขณะนั้นเจ้าแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุดบนท้องฟ้าได้เปล่งแสงสีม่วงที่สุกใสอย่างหาที่เปรียบมิได้ไปทั่วร่างกายของเขา ร่างกายของเขาได้รวมเข้ากับเมืองหลวงของ Ultimate Evil อย่างสมบูรณ์อารมณ์ของเขาเป็นตัวแทนของความประสงค์ของคนทั้งโลก ในทางกลับกันกาเจโรกำลังแบกรับน้ำหนักของโลกทั้งใบภายในเสาแสงสีม่วง กาเจโรพยายามดิ้นรนที่จะเคลื่อนไหว ผิวหนังของเขาทุกตารางนิ้วและกระดูกทุกส่วนในร่างกายของเขาได้รับแรงกดดันอย่างย่อยยับ ร่างกายของเขาถูกบดขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาอาศัยความสามารถในการฟื้นฟูของเผ่าพันธุ์ปีศาจเพื่อรักษาตัวเอง ความเจ็บปวดจากการกลับชาติมาเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดทำให้กาเจโรกัดฟันแน่น เส้นประสาททั้งหมดในร่างกายของเขาตึงเครียด แต่เขาก็ไม่ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแม้แต่ครั้งเดียว วินเซนต์อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ เขากล่าวว่า แต่เดิมฉันคิดว่าการต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญจะใช้เวลาไม่นาน ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะโศกนาฏกรรมขนาดนี้ แม้ว่ากาเจโรจะตายในวันนี้เขาจะต้องเจ็บปวดไม่รู้จบก่อนที่เขาจะตาย จัสตินตอบอย่างมั่นใจว่า คุณอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ แต่การที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบพวกเขาได้ ความสามารถประสบการณ์และการเผชิญหน้าโดยบังเอิญล้วนจำเป็นเหมือนกัน ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ใกล้เคียงกันณจุดนี้เว้นแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีโชคเป็นพิเศษ การต่อสู้จะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีกำหนด ใครก็ตามที่หมดแรงก่อนจะต้องเสียชีวิต วินเซนต์พูดอย่างครุ่นคิด แต่ถ้ากาเจโรถึงวาระที่จะตายตอนนี้ ทำไมเขาต้องทนความเจ็บปวดจากการถูกทุบเป็นชิ้นๆ ดูเหมือนนะว่าเขาจะต้องมีไพ่เด็ดเพื่อเปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะ จัสตินพยักหน้าเงียบๆเขาไม่รู้จักกาเจโรดีนักเขาทำได้เพียงรอเวลาเพื่อให้คำตอบแก่เขา ทันใดนั้นจัสตินก็มองไปที่มุมอุโมงค์อวกาศ เขาเห็นอเล็กเซียกอดเข่าของเธอ เธอขดตัวเป็นลูกบอลและสะอื้นอย่างต่อเนื่อง จัสตินถามอย่างสงสัย คุณทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้ ทำไมเธอถึงร้องไห้เศร้าขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าในที่สุดคุณก็สืบทอดสายเลือดอมตะแล้ว วินเซนต์หันไปมองจัสตินแล้วพูดด้วยสีหน้าจริงจังว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คนอย่างฉันซึ่งมีโชคเป็นพิเศษจะสนใจพลังที่ได้รับจากวิธีการอันเลวร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร เธอได้ยินความจริงบางอย่างเกี่ยวกับกาเจโรและทนไม่ได้ เธอไม่เต็มใจที่จะเผชิญกับความเป็นจริง วิญญาณซุบซิบของจัสตินถูกจุดประกาย เขาถามวินเซนต์อย่างตื่นเต้น โอ้ แล้วบอกฉันมาว่าเกิดอะไรขึ้น วินเซนต์ยิ้มอย่างขมขื่นและบอกจัสตินถึงสิ่งที่กาย่าบอกเขา ตอนที่ 562 สถานการณ์กลับด้านชัยชนะและความพ่ายแพ้ถูกตัดสินแล้ว ฉันไม่คิดว่ากาเจโรจะมีแผนการบ้าบอขนาดนี้จริงๆ เงื่อนไขในการเป็นเทพนั้นรุนแรงมาก เขาไม่เพียงมีความสามารถในการปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งหมดเท่านั้น แต่เขายังต้องการสร้างบุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดและร่างกายที่ไร้ที่ติอีกด้วย ต่อจากนี้ไปมีแนวโน้มว่าเขาจะทะยานขึ้นไปบนฟ้าและกลายเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหลุมดำ ฉันไม่รู้จริงว่าฉันควรชื่นชมความทะเยอทะยานของเขาหรือหัวเราะเยาะความโลภของเขา จัสตินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ วินเซนต์ส่ายหัวและพูดเบาๆ ฉันไม่เคยเชื่อในความทะเยอทะยานของเขา และฉันไม่เชื่อว่าจะมีสิ่งใดที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งทะยานขึ้นสู่สวรรค์ได้ในก้าวเดียว ในเมื่อกาเจโรต้องการที่จะเป็นพระเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นคนที่ต้องระวังเขาก็คือพวกโปรดอสที่สูงและทรงพลังโดยธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ จัสตินพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่า นั่นเป็นเรื่องจริงสิ่งเดียวที่เราต้องกังวลในตอนนี้คือผลลัพธ์สุดท้ายขององค์การต่อสู้แล้วจากไปพร้อมกับข้อมูลที่เราได้รวบรวมไว้ ฉันเชื่อว่าไม่ว่าใครจะชนะผู้ชนะจะไม่สามารถหาเราเจอได้ในช่วงเวลาอันสั้น วินเซนต์ถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอกและหันมองไปยังสนามรบที่อยู่นอกกำแพงมิติ Ultimate Evil Lord ยังคงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวงของ Ultimate Evil เพราะความสนใจทั้งหมดของเขามุ่งเน้นไปที่การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขา ในฐานะสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจกาเจโรมากที่สุด เขาจึงให้ความสนใจกาเจโรอย่างเต็มที่ ตราบใดที่กาเจโรยังไม่ตายจอมมารผู้ชั่วร้ายก็จะไม่มีวันละสายตาจากไป กาเจโรคุณไม่ต้องฝืนอีกต่อไปแล้ว วันนี้คุณจะต้องตายอย่างแน่นอนหากยังคงฝืนต่อไปมันมีแต่จะเพิ่มความเจ็บปวดให้กับตัวคุณเอง ตะโกนสุดยอดจอมมารด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ กาเจโรที่ยังคงนิ่งเงียบอยู่ภายในเสาแสงสีม่วงก็พูดขึ้นว่า ตายซะ ใครให้ความมั่นใจกับคุณเช่นนี้ แม้ว่าคุณจะสามารถทำลายร่างกายของฉันได้ แต่คุณไม่สามารถทำร้ายแกนอสูรของฉันได้ ด้วยความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยนี้ คุณอยากให้ฉันตายเหรอ ดูเหมือนนะว่าคุณซ่อนตัวอยู่ที่นี่นานเกินไป แม้แต่สมองของคุณก็ยังเสื่อมถอย เจ้าแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุดหายใจเข้าลึกๆเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขายกมือขึ้นแล้วโบกมือไปในอากาศ เขาควบแน่นโซ่กฎแห่งท้องฟ้าและขยายออกไปเป็นเสาแห่งแสงสีม่วง เขาใช้โซ่กฎหมายมัดมือเท้าและศีรษะของกาเจโรแล้วลากเขาออกจากเสาแห่งแสง โซ่ทั้งห้าออกแรงไปในห้าทิศทางที่แตกต่างกันและแขวนกาเจโรไว้บนท้องฟ้า กาเจโรกำลังจะหมดแรงและกระบวนการรักษาของเขาก็ช้าลงมาก ภายใต้การดึงของโซ่แห่งกฎรอยแตกก็ค่อยๆปรากฏบนร่างกายของเขาดูเหมือนว่าเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆได้ตลอดเวลา หลอดแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุดลอยอยู่ตรงหน้ากาเจโรและพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา วันนี้ฉันจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆและศึกษาแกนอสูรของคุณมันสามารถทนต่อความเสียหายมากมายได้อย่างไร มาดูกันว่าคุณจะเป็นอมตะและทำลายไม่ได้จริงๆ หรือไม่ จากนั้นเขาก็ควบคุมโซ่กฎหมายและเริ่มออกแรงค่อยๆเขาพร้อมที่จะฉีกกาเจโรเป็นชิ้นๆ กาเจโรที่ร่างกายค่อยๆฉีกเป็นชิ้นๆพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา ฮ่าฮ่าสายเกินไปแล้ว ทันใดนั้นเขาก็ปล่อยมือซ้ายที่เขากำแน่นไว้ ลูกบอลสีดำบินออกจากฝ่ามือและเข้าไปในปากของเขา ดวงตาของสุดยอดจอมมารเบิกกว้างทันทีและเขาก็ตะโกนว่า สิ่งนั้นคืออะไร คุณกินอะไร เขารู้สึกได้ว่ามีพลังจำนวนไม่สิ้นสุดพลุ่งพล่านเข้าสู่ร่างกายของกาเจโร หลังจากนั้นร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บของกาเจโรก็เริ่มค่อยๆสอมันตัวร่างกายที่เหี่ยวเฉาของเขาก็เริ่มฟื้นกล้ามเนื้อเช่นกัน แม้แต่โซ่กฎหมายที่มีพลังของโลกก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป กาเจโรงอแขนเล็กน้อยกล้ามเนื้อทั้งหมดในร่างกายของเขาออกแรงร่วมกัน ทำลายโซ่กฎหมายที่ผูกมัดร่างกายของเขาโดยตรง เขามองดู Ultimate Evil Lord จากด้านบน พี่ชายที่ดีไม่ต้องกังวลวันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณตายโดยไม่รู้ว่าทำไม ฉันจะทำให้คุณเข้าใจทุกสิ่งที่คุณต้องการรู้ก่อนตาย น้ำเสียงของกาเจโรอ่อนโยนมากในขณะที่เขาพูด แต่สีหน้าและการจ้องมองของเขาค่อยๆกลายเป็นความดุร้าย Ultimate Evil Lord มีความรู้สึกไม่ดีกาเจโรแสดงท่าทีมั่นใจของเขาดูราวกับว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ฉันไม่รู้ว่าคุณเอาความมั่นใจมาจากไหน แต่วันนี้คุณไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ตอนนี้ฉันสามารถปราบปรามคุณได้อย่างง่ายดาย แค่ยาเม็ดเดียวว่าจะเติมเต็มช่องว่างระหว่างเราได้อย่างไร สุดยอดจอมมารกล่าวอย่างประหม่า ดูเหมือนนะว่าเขาจะไม่ได้ข่มขู่กาเจโร แต่เหมือนกับว่าเขากำลังปลอบใจตัวเองมากกว่า ปากของกาเจโรอ้าออกเผยรอยยิ้มอันโหดร้ายเสียงของเขาเริ่มโหยหวนมากขึ้นในขณะที่เขาพูดว่า คุณคิดว่าสิ่งที่ฉันกลืนลงไปตอนนี้เป็นเพียงยาเพื่อกระตุ้นศักยภาพของฉันหรือไม่ นั่นเป็นบุคลิกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันสร้างขึ้นเพื่อตัวเอง น่าเสียดายที่บุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์นี้มีข้อบกพร่อง และฉันไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้หลังจากใช้มัน เว้นแต่ว่าฉันไม่มีทางเลือกอื่น ฉันยังไม่ต้องการที่จะหลอมรวมกับมันในตอนนี้ แต่วันนี้สำหรับคุณฉันเลือกได้แต่ตัวตนที่ไม่สมบูรณ์แบบเท่านั้น ด้วยการสนับสนุนของบุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันอยากเห็นว่าคุณจะเอาชนะฉันได้อย่างไร จากนั้นกาเจโรก็ยกนิ้วขึ้นแล้วชี้ลงไปที่สุดยอดจอมปีศาจ ทันทีหลังจากนั้นวงแหวนสีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของเขา เปล่งแสงสีดำออกมาแสงสีดำนั้นสามารถกลืนกินแสงทั้งหมดได้ สุดยอดแห่งความชั่วร้ายตะโกนราวกับว่าเขาได้รับความเจ็บปวดสาหัส เขาร้องไห้ออกมาอย่างน่าสังเวช ทันทีหลังจากนั้นร่างกายของเขาเริ่มแก่และเน่าเปื่อยอย่างรวดเร็วด้วยตาเปล่า ในชั่วพริบตาเขาก็จำไม่ได้เลยเขาดูคล้ายกับสมาชิกของ Undead Race และปล่อยกลิ่นเหม็นออกมา สุดยอดแห่งความชั่วร้ายคำรามอย่างขุ่นเคือง เป็นไปไม่ได้ ในเมืองหลวงของ Ultimate Evil ฉันคือผู้ปกครองที่แท้จริง คุณสามารถควบคุมชีวิตและความตายของฉันได้โดยใช้พื้นฐานใด กาเอโรพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เพราะบุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันแสดงถึงการทุจริตและการทำลายล้าง ฉันสามารถควบคุมชีวิตและความตายได้ทุกที่ คุณไม่มีบุคลิกที่เป็นพระเจ้าดังนั้นคุณไม่มีทางเอาชนะฉันได้ แม้ว่าคุณจะเป็นผู้ปกครองพื้นที่นี้ แต่คุณก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน แขนขาของ Ultimate Evil Lord ถูกทำลายไปนานแล้วกล้ามเนื้อหน้าอกของเขาเน่าเปื่อยไปหมด เผยให้เห็นกระดูกสีขาวและหัวใจของเขาที่เต้นช้าๆ หัวใจของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำทีละน้อย ค่อยๆ ปล่อยกลิ่นเหม็นออกมา ไอ้เหี้ย แม้ว่าวันนี้คุณจะฆ่าฉันได้แต่บุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ต้องมีข้อบกพร่องอย่างแน่นอน คุณจะต้องตายในมือของคนอื่นอย่างแน่นอนในอนาคต ฉันจะรอคุณอยู่ในอาณาจักรแห่งความตายล่วงหน้า ฉันจะเห็นคุณล้มเหลว ก่อนที่เจ้าแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุดจะยอมจำนนต่อความตาย เขาได้ใช้พลังงานที่เหลืออยู่เพื่อร่ายคำสาปใส่กาเจโร กาเอโรหัวเราะเยาะและฉีกหน้าอกของเขาด้วยมือทั้งสองทันที เผยให้เห็นแกนปีศาจที่ถูกปกป้องด้วยแสงสีทอง คุณเห็นชั้นแสงสีทองนี้ไหม นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันขโมยมาจากจัดเวิลด์มันสามารถปกป้องพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดของฉันจากพลังทุกประเภท จากนี้ไปฉันเป็นผู้ดำรงอยู่อมตะและไม่อาจทำลายได้ นอกจากนี้ฉันได้เตรียมร่างกายที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวเอง ซึ่งเพียงพอที่จะชดเชยข้อบกพร่องในบุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของฉัน คุณสามารถมั่นใจและตายได้เราจะไม่มีวันได้พบกันอีก กาเจโรคุยโวไม่หยุดหย่อนในที่สุด Ultimate Evil Lord ก็ทรุดตัวลงกองโฟมและลอยไปในอากาศภายในเมืองหลวงของ Ultimate Evil บทที่ 563 อาสาที่จะตาย ร่างกายของ Ultimate Evil Lord ค่อยๆ หายไปและท้องฟ้าในเมืองหลวงของ Ultimate Evil ก็ค่อยๆ มืดลงอาคารในเมืองดูเหมือนจะมีอายุหลายสิบล้านปีในทันทีทรุดโทรมและรกร้างท้องฟ้าที่แต่เดิมเต็มไปด้วยแสงสีม่วงไม่มีอยู่อีกต่อไป โลกนี้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งเดียวกับสุดยอดจอมมารค่อยๆ กลับคืนสู่สภาพเดิม เจ้าแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุดได้ตายไปแล้ว แม้ว่ากาเจโรจะได้รับชัยชนะแต่เขาก็ไม่รู้สึกยินดีแม้แต่น้อยในขณะนั้น แต่เขากลับมองไปรอบๆด้วยสีหน้าจริงจังราวกับว่าเขากำลังมองหาบางสิ่งที่เร่งด่วนมาก ทันใดนั้นกาเจโรก็แสดงสีหน้าตกตะลึงเขารีบยกมือขึ้นปิดปากแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปกปิดมัน แต่เลือดสีดำสนิทก็ยังคงไหลออกมาจากช่องว่างระหว่างนิ้วของเขา จากนั้นกาเจโรก็เริ่มไออย่างรุนแรง และเขาก็หมอบลงเขาเป็นเหมือนชายชราในยามพลบค่ำพร้อมที่จะตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บทุกเมื่อ แม้ว่าร่างกายของกาเจโรจะเจ็บปวดอย่างมากและจริงจังมากจนไม่สามารถจัดการกับปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาได้ แต่ดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความระมัดระวังอย่างเข้มข้นและคอยสังเกตสภาพแวดล้อมของเขาอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะเขารู้ว่าวินเซนต์ยังต้องอยู่ใกล้ๆกาเจโรไม่ต้องการให้วินเซนต์เห็นรูปลักษณ์ที่น่าสมเพชของเขา และยิ่งกว่านั้นเขาไม่ต้องการให้วินเซนต์เห็นข้อบกพร่องในบุคลิกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา นับตั้งแต่ที่เขาหลอมรวมเข้ากับบุคลิกอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สมบูรณ์ของเขา กาเจโรเองก็ประสบกับฟันเฟืองที่รุนแรง และเพื่อที่จะซ่อนความลับนี้เขาได้แสร้งทำเป็นสงบเพื่อฆ่าสุดยอดจอมชั่วร้าย เขาคิดว่าเขาจะสามารถอยู่ต่อไปได้จนกว่าเขาจะออกจากเมืองหลวงของ Ultimate Evil แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าอาการบาดเจ็บในร่างกายของเขาจะปะทุขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เขาไม่มีเวลาโต้ตอบเลยเขาแสดงให้เห็นถึงสภาพที่อ่อนแอที่สุดและทำอะไรไม่ถูกที่สุด ในขณะนั้นกาเจโรทำได้เพียงหวังและชักชวนตัวเองว่าวินเซนต์ไม่อยู่แล้ว หรือว่าเขาหนีออกจากเมืองหลวงของ Ultimate Evil มานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถมองเห็นรูปลักษณ์ปัจจุบันของเขาได้ ในเวลาเดียวกันกาเจโรยังเชื่อด้วยว่าแม้ว่าวินเซนต์จะเฝ้าดูเขาอยู่ แต่เขาก็จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ไม่ว่าอะไรก็ตามด้วยความรู้ของสิ่งมีชีวิตระดับต่ำ มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะสัมผัสกับความลับของประกายไฟศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นกาเจโรก็อาเจียนออกมาบนฝ่ามือและใช้หลังมือเช็ดคราบเลือดสุดท้ายที่มุมปากของเขา เขายืนขึ้นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พยายามโน้มน้าวตัวเองด้วยความคิดที่หลอกตัวเอง ในอุโมงค์อวกาศวินเซนต์กำลังจ้องมองที่กาเจโร่ผ่านแผงกั้นอวกาศเขามองเขาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมและพูดว่า ปรากฏว่าข้อบกพร่องในประกายศักดิ์สิทธิ์ของเขานั้นร้ายแรงกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ เพื่อให้เขากลายเป็นแบบนั้นดูเหมือนว่าเรายังมีโอกาสที่ดีในอนาคต ปัจจุบันกาเจโรมีความสามารถระดับเทพถึง 4 อย่าง และในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีประกายแห่งการทำลายล้างอันศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ตราบใดที่เขาต้องการเขาก็สามารถเลื่อนขั้นเป็นโปรดอสได้ตลอดเวลา วินเซนต์กล่าวต่อว่า อย่างไรก็ตามด้วยสภาพปัจจุบันของเขาเขาไม่สามารถแบกรับภาระของพิธีกรรมการทำนายได้ ดังนั้นเขาจึงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บก่อน หากเขายังคงมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงร่างกายของเขา เขาจะต้องคิดหาวิธีที่จะช่วยเหลืออเล็กเซียจากมือของฉันก่อนที่เขาจะทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ได้ ตราบใดที่เราเล่นซ่อนหากับกาเจโรต่อไป เหล่าปีศาจก็จะไม่เคลื่อนไหวอะไรใหญ่หลวงไปสักระยะหนึ่ง จัสตินที่รออยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าแล้วพูดว่า นั่นก็จริงแต่ถ้าคุณต้องการจบกาเจโรด้วยมือของคุณเอง คุณต้องค้นหาอุปกรณ์ที่ปกป้องแกนอสูรของเขาไว้ หากอุปกรณ์ไร้ที่ติอย่างแท้จริง แม้ว่าเขาจะต่อสู้กับโปรดอสผลลัพธ์ก็จะเหมือนกับสุดยอดจอมมาร วินเซนต์ขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่า ตอนนี้เราควรจะคิดหาทางให้ความหวังเล็กๆน้อยๆแก่เขาดีกว่าเราจะต้องทำให้เขาคิดว่าเขามีโอกาสที่จะได้ร่างกายที่สมบูรณ์นั้นกลับคืนมา ด้วยวิธีนี้แม้ว่าเขาจะหายจากอาการบาดเจ็บแล้ว แต่เขาจะไม่สามารถกลายเป็นเทพได้ง่ายๆในอนาคต เราจะมีเวลามากพอที่จะหาวิธีทำลายอุปกรณ์เวทมนต์บนร่างกายของเขา ในขณะนั้นอเล็กเซียซึ่งถูกขดตัวอยู่ที่มุมห้อง จู่ๆก็ลุกขึ้นยืนและเดินตามหลังวินเซนต์ เธอพูดอย่างหนักแน่นว่า ฉันช่วยคุณทำให้เสร็จได้ วินเซนต์และจัสตินหันไปมองอเล็กเซียพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความระมัดระวัง หลังจากการทรยศที่ผ่านมาทั้งหมดวินเซนต์และจัสตินก็ไม่ไว้ใจผู้หญิงคนนี้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามอเลเกียไม่สนใจสายตาของวินเซนต์และจัสตินเลยเธอพูดอย่างหนักแน่นว่า อย่างที่คุณพูดวิธีที่จะทำให้พ่อมั่นคงชั่วคราวคือการให้ฉันกลับไปอยู่เคียงข้างเขา ขึ้นอยู่กับว่าคุณกล้าเดิมพันกับฉันหรือไม่ วินเซนต์ยิ้มเล็กน้อยและถามด้วยความสนใจอย่างมาก คุณอยากเล่นการพนันอย่างไร อาเลเกียพูดโดยไม่แสดงสีหน้าใดๆ ระหว่างคุณกับฉันไม่ว่าเราจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ยังมี Cosmic Thread ติดอยู่กับฉันคุณสามารถติดตามทุกการเคลื่อนไหวของฉันได้ตลอดเวลาและให้ฉันกลับไปอยู่เคียงข้างพ่อ หากเขาไม่โลภสายเลือดอมตะในร่างกายของฉัน คุณสามารถฆ่าฉันได้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต แต่ถ้าพ่อของฉันต้องการใช้ฉันจริงๆ คุณสามารถลบเจตจำนงของฉันได้ตลอดเวลาและทำให้ฉันเป็นหุ่นเชิดของคุณ วินเซนต์และจัสตินอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันเงียบๆหลังจากได้ยินสิ่งนี้พวกเขาได้ยินเสียงของอเล็กเซียที่ไร้ชีวิตชีวา พวกเขาเข้าใจด้วยว่าปัจจุบันอเล็กเซียไม่สนใจเรื่องชีวิตและความตาย เธอเพียงต้องการพิสูจน์สถานะของเธอในหัวใจของกาเจโรไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม หากพิสูจน์ได้ว่ากาเจโรปฏิบัติต่อเธอเหมือนลูกสาวจริงๆ อเล็กเซียก็คงยอมตายอย่างไรก็ตามหากสิ่งที่ไกอาพูดเป็นความจริง อเล็กเซียก็จะเต็มใจที่จะกลายเป็นตัวหมากรุกของวินเซนต์และถูกใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับกาเจโร วินเซนต์หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดช้าๆ ฉันรู้สึกประทับใจกับข้อเสนอของคุณ แต่การทำเช่นนั้นเสี่ยงเกินไปท้ายที่สุดกาเจโร่ก็มีวิธีการต่อต้าน Cosmic Threat เช่นกันฉันไม่สามารถให้โอกาสคุณได้รับอิสรภาพกลับคืนมาได้ แต่ฉันคิดวิธีปล่อยให้คุณสองคนมาพบกันได้ น้ำตาไหลอาบหน้าของอเล็กเซียและเธอก็ถามด้วยความตื่นเต้นว่า ตกลงคุณต้องการให้ฉันจ่ายราคาเท่าไหร่ วินเซนต์ยิ้มเล็กน้อยและเปิดประตูอวกาศซึ่งอยู่ห่างจากกาเจโรไป100 เมตร จากนั้นเขาก็พูดว่าไม่มีราคา คุณแค่ต้องให้เขาเห็นคุณ อเล็กเซียไม่ลังเลเลยเธอหันหลังกลับและเดินไปที่ประตูอวกาศ จัสตินที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ถามด้วยสีหน้างุนงงว่า คุณอยากทำอะไรกันแน่ วินเซนต์ขยับมือและนิ้วของเขาในขณะที่เขาพูดด้วยความคาดหวัง แน่นอนว่ามันเป็นการดึงสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่งกลับมา หากเราสามารถปราบวิญญาณของ Ultimate Evil Lord ได้คุณคิดว่าโอกาสในการชนะของเราในอนาคตจะเพิ่มขึ้นเท่าใด บทที่ 564 เป็นอันตรายอย่างยิ่ง จัสตินถอนหายใจด้วยความประหลาดใจ คุณกำลังพยายามล่อเสือออกจากภูเขาหรือเปล่า ดูเหมือนเขาจะเข้าใจจุดประสงค์ของวินเซนต์แล้ว ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้สึกประทับใจกับความบ้าคลั่งของวินเซนต์ คำวิงวอนอกหักของอาเลเกียกลายเป็นเหยื่อล่อให้วินเซนต์ดึงดูดความสนใจของกาเจโร่ ตราบใดที่กาเจโรจากจุดที่เขายืนอยู่วินเซนต์ก็สามารถใช้โอกาสนี้ในการอัญเชิญดวงวิญญาณของ Ultimate Evil Lord ได้ หากวินเซนต์สามารถปราบวิญญาณของ Ultimate Evil Lord ได้จริงๆ จัสตินก็ไม่กล้าจินตนาการว่าวินเซนต์จะทำอะไรต่อไป จัสตินอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นมองไปในระยะไกล เขาพูดว่าตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาวน้อยอเล็กเซียแล้ว เรามาดูกันว่าแท้จริงแล้วเธอมีความสำคัญต่อกาเจโรเพียงใด จัสตินยังคงมองดูอเล็กเซียรีบวิ่งไปที่ประตูอวกาศ เธอเงยหน้าขึ้นอย่างกังวลและตะโกนว่า พ่อ กาเจโรซึ่งพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับอาการบาดเจ็บ เบิกตากว้างทันทีและหันไปมองอเล็กเซียในระยะไกล ในขณะนั้นกาเจโรมีเพียงความคิดเดียวในใจของเขา นั่นคือการแลกเปลี่ยนร่างกับอเล็กเซียทันที และใช้ร่างกายที่สมบูรณ์แบบของเธอกับสายเลือดอมตะเพื่อชดเชยฟันเฟืองที่เกิดจากประกายศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สมบูรณ์ ด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถกลายเป็นเทพได้อย่างง่ายดายและเขาจะสามารถกลับไปสู่ความแข็งแกร่งสูงสุดของเขาได้ ลูกสาวในที่สุดคุณก็ปรากฏตัวแล้ว กาเจโรเผยรอยยิ้มที่โหดร้ายและบ้าคลั่ง จากนั้นเขาก็ระเบิดออกมาด้วยความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้และรีบไปหาเธอ นิ้วทั้งห้าของเขาเป็นตะขอพร้อมที่จะคว้าลูกสาวของเขาทุกเมื่อ เขาต้องการทำลายจิตวิญญาณของเธอเพื่อที่เขาจะได้ครอบครองและผูกขาดร่างกายที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ของเธอ อเล็กเซียมองดูพ่อของเธอที่เข้าใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตาม ในไม่ช้าเธอก็สังเกตเห็นท่าทางที่ดุร้ายมากขึ้นบนใบหน้าของกาเจโร เจตนาฆ่าและความโหดร้ายของเขาทำให้อเล็กเซียเข้าใจทันทีว่าเธอเป็นเพียงหุ่นเชิด เขาสามารถเข้ายึดร่างของเธอได้ตลอดเวลา เธอไม่เคยเป็นเจ้าหญิงผู้สูงส่ง อเล็กเซียยิ้มและถอนหายใจอย่างอนาถ พ่อฉันโกหกวินเซนต์อีกครั้งไม่ว่าในกรณีใดคุณมอบชีวิตของฉันให้ฉัน ถ้าอยากจะเอาร่างกายของฉันไปจริงๆก็เอาไป ถือว่าเป็นการตอบแทนสำหรับการเลี้ยงดูฉันมาหลายปี น่าเสียดายที่เสียงของเธอเบามากและกาเจโรก็ไม่ได้ยิน แต่กลับดังก้องไปทั่วอุโมงค์อวกาศ วินเซนต์และจัสตินเข้าใจเจตนาของอเล็กเซียทันทีแต่ทั้งคู่ก็ไม่มีใครเคลื่อนไหวเพื่อหยุดเธอ นี่เป็นเพราะว่าการตัดสินใจของคนที่พยายามจะตายจะไม่ได้รับผลกระทบจากพลังภายนอก เนื่องจากวินเซนต์ไม่สามารถหยุดกาเจโร่จากการมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบได้ เขาก็ยิ่งกระตือรือร้นที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองมากขึ้น ดังนั้นวิญญาณที่ยังไม่สลายจึงกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของวินเซนต์ ประตูอวกาศเปิด วินเซนต์ถือโอกาสเปิดประตูอวกาศตรงหน้าเขา เขากระโดดไปยังจุดที่เจ้าแห่งความชั่วร้ายขั้นสูงสุดเพิ่งตาย ยกมือขึ้นและคว้าอากาศไว้เขาตะโกนด้วยเสียงทุ้ม วิญญาณจับและสั่งการ ขณะที่วินเซนต์ตะโกนเมืองหลวงของ Ultimate Evil ที่กำลังตกต่ำกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆ สีสันบนท้องฟ้าเริ่มมีสีสันราวกับว่าเจ้าแห่งโลกกลับมาอีกครั้ง ขณะที่พลังงานสีม่วงอ่อนรวมตัวกันต่อหน้าวินเซนต์ร่างของ Ultimate Evil Lord ก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆเหมือนกับภาพลวงตาที่ไม่มีสติมันลอยอยู่ตรงหน้าเขาอย่างเงียบๆทันใดนั้นสีหน้าของวินเซนต์เปลี่ยนไปอย่างมากเพราะพลังจิตในร่างกายของเขาหมดลง เขาเกือบจะหมดสติไปในทันทีและตกลงมาจากท้องฟ้า โชคดีที่จัสตินเอื้อมมือออกจากอุโมงค์อวกาศทันเวลาและคว้าวินเซนต์ไว้แน่น เขาแบ่งปันพลังจิตบางอย่างกับเขา จากนั้นเขาก็ฟื้นจากสภาวะกึ่งหมดสติ จัสตินพูดกับวินเซนต์ด้วยสีหน้ากังวลว่า อาการของคุณตอนนี้แย่มากวิญญาณของ Ultimate Evil Lord ยังไม่รวบรวมอย่างสมบูรณ์หากเจ้ายังคงบังคับต่อไปแม้ว่าข้าจะไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ วินเซนต์กัดฟันอย่างช่วยไม่ได้เขาเกลียดตัวเองที่ลืมไปว่ามีข้อเสียเปรียบที่ไม่อาจแก้ไขได้กับความสามารถในการผูกมัดวิญญาณ หากวิญญาณของเป้าหมายสูงเกินไปการใช้พลังงานไซโอนิกของเขาจะเพิ่มขึ้นทวีคูณเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวินเซนต์ควบคุมวิญญาณของจัสตินในตอนนั้น ต่อมาวินเซนต์ใช้ Earth Divine Earth ของเผ่าพันธุ์เอลฟ์เพื่อขยายพื้นที่ในร่างกายของเขาเพื่อกักเก็บพลังจิต ร่างกายของเขาขยายตัวมากกว่า 10 เท่าและเขาสามารถกักเก็บพลังจิตได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามเขายังคงไม่สามารถทนต่อการบริโภคพลังจิตได้เมื่อเขาพยายามควบคุมดวงวิญญาณของสุดยอดเจ้าแห่งความชั่วร้าย วินเซนต์กล่าวด้วยสีหน้ามุ่งมั่นว่า ตอนนี้ฉันได้รวบรวมวิญญาณของ Ultimate Evil Lord มาเกือบหมดแล้วฉันจะทนยอมแพ้ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นหากเราไม่สามารถได้รับจิตวิญญาณนี้ เราก็ไม่สามารถปล่อยให้กาเจโร่ได้รับสายเลือดอมตะได้อย่างแน่นอน จัสตินเห็นว่าวินเซนต์ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างรวดเร็วว่า ถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะสละจิตวิญญาณ ก็ลองคิดหาทางที่จะเก็บวิญญาณไว้ก่อนสิ ส่วนฝ่ายกาเจโรเราทำได้แค่หยุดมันอย่างเข้มแข็งเท่านั้น ด้วยการสนับสนุนและการเตือนสติของจัสติน ในที่สุดวินเซนต์ก็สงบลงได้เขาใช้ความคิดของเขาทันทีเพื่อเรียกอาณาเขตแดนชำระแห่งธรรมชาติโดยมีตัวเขาเองเป็นศูนย์กลาง ในดินแดนที่เต็มไปด้วยออร่าแห่ง undead วินเซนต์ก็กลายเป็นผู้ปกครองทันที วิญญาณของ Ultimate Evil Lord ถูกโยนไปที่ฮัทเพื่อดูแลอย่างไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าฮาเดสจะกลายเป็นรูปแบบชีวิตที่เป็นอิสระ แต่เขาก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ทางกระแสจิตกับวินเซนต์ เขาจับวิญญาณของ Ultimate Evil Lord ทันทีด้วยมือเดียวและแช่อยู่ในลาวาต่อไป วินเซนต์ไม่ได้พูดอะไรอีกเขาปิดโดเมนทันทีและตะโกนว่า กาเจโรขอบคุณที่มอบดวงวิญญาณของจอมมารร้ายขั้นสุดยอดมาให้ฉัน ฉันจะใช้เขาเพื่อทำลายกองกำลังปีศาจของคุณทีละคน กาเจโรที่กำลังบินอยู่ในอากาศรู้สึกแย่มากเมื่อได้ยินเสียงของวินเซนต์ที่อยู่ข้างหลังเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรีบวิ่งไปหาอเล็กเซียต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อกาเจโรกำลังจะมาถึงต่อหน้าอเล็กเซีย ทันใดนั้นเขาก็เห็นเส้นใยจักรวาลหลายพันเส้นอยู่เหนือศีรษะของอเล็กเซีย ซึ่งเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับท้องฟ้าเบื้องบน เห็นได้ชัดว่าเธอกลายเป็นหุ่นเชิดของ วินเซนต์ กาเจโรหยุดกลางอากาศทันทีเขามองอเล็กเซียด้วยสีหน้าผิดหวัง เขาไม่เต็มใจที่จะก้าวต่อไปเพื่อตรวจสอบอาการของอเล็กเซีย พ่อ แม้ว่าวินเซนต์จะปลูก Cosmic Thread บนร่างกายของฉันแต่เขาก็ไม่ได้ควบคุมจิตใจของฉัน รีบช่วยฉันด้วย เมื่ออเล็กเซียเห็นกาเจโรลังเลหัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความผิดหวัง อย่างไรก็ตามเธอยังคงไม่ยอมแพ้และยังคงร้องเรียกเขาต่อไปโดยหวังว่ากาเจโรจะจำความสัมพันธ์ของพวกเขาในฐานะพ่อและลูกสาวได้ แม้ว่าเขาจะก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่ง เธอก็พอใจ กาเจโรหายใจเข้าลึกๆและถอนหายใจลึกๆเขาตะโกนว่า โง่ คุณมีด้ายจักรวาลมากมายปลูกอยู่บนตัวคุณ ตราบใดที่เขาต้องการเขาสามารถเปลี่ยนคุณให้เป็นหุ่นเชิดได้ตลอดเวลา แม้ว่าฉันจะได้ร่างกายของคุณแต่ฉันก็ยังถูกควบคุม ตอนนี้คุณมีประโยชน์อะไรกับฉัน หลังจากพูดอย่างนั้นกาเจโรก็หันไปมองวินเซนต์ เขาไม่ได้สนใจอเล็กเซียเลยราวกับว่าเขาเพิ่งทิ้งขยะชิ้นหนึ่งที่ทำให้เขารังเกียจ